สายนะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับเดินในลักษณะนี้นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับผมจะมาสาธิตการเชื่อมแนวที่3นะครับ เราชมได้เลยครับ ครับนี่คือแนวที่3นะครับในการเชื่อมส่วน เช่นเดิมนะครับในการเชื่อม การสิ้นสุดนะครับเราต้องแต้มนะครับเพื่อให้แนวเชื่อมมันเต็มนะครับ เพื่อให้แนวเชื่อมมันสมบูรณ์นะครับนี่ครับแนวเชื่อมที่3จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ผมเคาะให้ดูสดๆเลยนะครับ นี่ครับ ครับสังเกตนะครับแนว จะไม่ล้มนะครับ แนวจะอยู่ในลักษณะนะครับการเชื่อมนะครับ ครับ เมื่อ มาดูนะครับเมื่อเราขัดแนวที่3เสร็จแล้วนะครับแนวจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับแนว นะครับเริ่มต้นนะครับต้องเต็มนะครับ ต้องเต็มนะครับเริ่มต้นและสิ้นสุดนะครับเราต้องเติมให้เต็มนะครับ เพื่อให้แนวเชื่อมของเรานะครับสมบูรณ์นะครับ ครับส่วนผมจะมาอธิบายนะครับการเชื่อมแนวที่3นะครับ การเชื่อมแนวที่3นะครับ แนวที่3ต้องกินแนวที่2นะครับครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้แนวที่3มาเกาะแนวที่2นะครับแล้วก็เกาะเหล็กนะครับ การเชื่อมนะครับในลักษณะนี้ครับการสากของผมเดินเชื่อมนะครับในลักษณะการสายนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้สายกว้างนะครับ สายลักษณะนี้นะครับ ส่วน ผมจะมาอธิบายนะครับ แนวเชื่อมนะครับ แนวเชื่อมอยู่ในลักษณะนี้ครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ เป็นสามเหลี่ยมในลักษณะนี้ครับสามเหลี่ยมนี้เอาขนาดมาแต่ไหนนะครับ ขนาดนะครับเอามาแต่ความหนาของเหล็กนะครับ ความหนาของเหล็กนะครับเท่าไหร่นะครับเป็นฐานนะครับ ของความกว้างด้านล่างของสามเหลี่ยมนะครับคือความกว้างของแนวเชื่อมด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนเช่นกันนะครับ เอาความกว้างนะครับ ของความหนาของเหล็กนะครับเป็น อันนี้เป็นฐานของ การเชื่อมนะครับ ครับนี่คือแนวเชื่อมนะครับ ส่วนปัญหานะครับที่พบนะครับหนึ่งเลยนะครับ ในการเชื่อม เกิดสลักฝังในนะครับในการเชื่อมท่านี้ แล้วก็รอย undercut นะครับสังเกตดูนะครับรอย undercut ด้านบน ที่พบนะครับ ในการเชื่อมนะครับ ครับต่อไปปัญหานะครับในการเชื่อมแนวแรกนะครับผมจะมาอธิบาย ให้ฟังนะครับ ครับ นี่นะครับปัญหาที่พบ นะครับ พบบ่อยนะครับใน ระดับปีหนึ่งนะครับมือใหม่นะครับ ที่เริ่มหัดเชื่อมใหม่นะครับ การเชื่อมในลักษณะนี้นะครับเกิดจาก หนึ่งนะครับ การทำความสะอาดของชิ้นงานนะครับไม่สะอาดนะครับ สองนะครับ เกิดการเดินแนวการสายนะครับไม่สม่ำเสมอนะครับในลักษณะนี้ สามนะครับมือนะครับ ของคนเชื่อมนะครับ มืออาจจะไม่สม่ำเสมอทำให้มือสั่นนะครับ เมื่อเจอการเชื่อมนะครับอย่างเช่น ความร้อนนะครับทำให้ เกิด การเชื่อมไม่สม่ำเสมอนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมจะมาอธิบายนะครับการเชื่อม แนวนะครับไม่ให้เป็นเศษเหล็กฝังในนะครับ หนึ่งนะครับการเดินแนวนะครับ เราต้องลากนะครับเราต้องดูน้ำเหล็กนะครับเพื่ออย่าทิ้งน้ำเหล็กให้ห่างระยะห่างเกินไปนะครับการเชื่อมเราต้องลากลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องสายมากนะครับสายนิดเดียวนะครับ ตัวการเชื่อมนะครับเราต้องเอียงนะครับเอียงนะครับจี้ในลักษณะนี้เพื่อให้ น้ำเชื่อมนะครับเกาะทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เกาะด้านบนด้านล่างให้เสมอกันนะครับ ในลักษณะนี้ ครับนี่คือปัญหาที่พบนะครับ มากใน สำหรับคนเพิ่งหัดเชื่อมใหม่นะครับ ครับ นี่ครับคือ การสาธิตนะครับการเชื่อมนะครับ ตัวทีนะครับท่าขนานนอนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ครับ วันนี้ผมได้จบการสาธิตนะครับ ให้น้องๆนะครับ ปีหนึ่งได้ฝึกกันบ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการเชื่อม ครับ ท่าขนานนอนนะครับ สู้ๆครับ นักเรียนทุกคน สวัสดีครับ